กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ฉบับนี้ ซึ่งเสนอโดย รัฐบาลคือคณะรัฐมนตรี ผมไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใดท่านส่งเสริม เห็นด้วย เพราะนี้คือคืน อำนาจคืนความหวังไปให้พี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเรื่อง ผมยอมรับได้ เพียงแต่วันนี้ผมขออภิปราย ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ว่า เพราะที่ผ่านมา พระราชบัญญัติออกเสียงประชามติ ซึ่งต้องการให้พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็น อย่างเสรีภาพ แต่เท่าที่ผมเปิดดู วันนี้คงด้วยเวลาอันสั้นนี่แหละ ผมถึงกราบเรียนว่า ตั้งแต่เริ่มแรกของการเสนอกฎหมาย ผมเป็นห่วงท่านประธาน ที่เป็นห่วงคือว่า ท่านเสนอเข้ามา ก็คล้ายๆใช้กฎหมายปิดปาก ความจริงผมดูในหลายเรื่อง กฎหมายประชามติเนี่ย สภาผู้แทนก็สามารถเสนอได้ ไม่ได้มีข้อจำกัด แต่พรรคฝ่ายค้านเองก็เสนอเข้ามาแต่วันนี้ คงคิดว่าไม่มีโอกาส เพราะการเสนอนั้นเป็นการเสนอในสภาผู้แทนราษฎร ไม่เหมือนรัฐบาลวันนี้เสนอเข้ามาอ้างว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป จากเหตุการณ์ที่ผ่านมา พระราชบัญญัติประชามติ ไม่ได้เคยกล่าวไว้ว่าเป็นกฎหมายปฏิรูปครับเอาละ ด้วยความห่วงเป็นใย ต้องท้วงติงกันเพราะอยากให้มันมีขึ้นเกิดขึ้นอีก ที่ต้องการให้มันมีผมอยากให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้และประการแก้ไข เพราะนั้นกฎหมายประชามติฉบับนี้ผมก็ประสงค์จะให้มันผ่านเร็วๆ แต่ที่ต้องติงวันนี้ท่านประธานครับ เพราะที่ผ่านมา จากปีหกสิบ จากปีห้าสิบก็ใช้กฎหมายประชามติทำความเห็นให้ประชาชน เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ใน รัฐธรรมนูญปีหกสิบ แล้วก็มีการถามพ่วง เพราะฉะนั้นจากที่ประสบการณ์ที่ผมเห็นมาเนี่ยท่านประธาน ไม่ได้ให้อิสระเสรีภาพของประชาชนคิด แสดงความคิดเห็น รัฐธรรมนูญปีหกสิบเขาเองก็ไม่เห็นโดยซ้ำไป แต่ก็บีบให้เขาบอกว่าให้ลงประชามติรับ เพื่อ จะได้ประกาศใช้ เพื่อจะได้มีการเลือกตั้งเร็วๆ อันนี้คือประเด็น ผมจึงเป็นห่วงเป็นใยว่า ถ้ากฎหมายประชามติฉบับนี้ออกมาแล้ว ถ้า เป็นเหมือนข่าวที่ผ่านมา ผมจึงเป็นห่วงเป็นใยว่าอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนั้น ใครก็ตาม ที่มีความเห็นต่างว่าจะไม่รับ มีความผิดครับท่านประธานในตอนนั้นท่านประธานก็เห็นท่านประธานก็นั่งอยู่ในสภาตอนนั้นเราไม่ได้มีสภา ผม จึงบอกว่าวันนี้ ผมไปดูในมาตราสิบสี่ ก็เขียนไว้ไม่ชัดเจนท่านประธาน ท่านขึ้นเหตุผลมานี่ผมก็ยังรับไม่ค่อยได้นะบอกว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพในหลักการเหตุผลเนี่ย เพราะ ในเมื่อเราจะให้เขามีความเห็นให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นได้ ให้ประชาชนลองลงความเห็นได้ก็ต้องให้เขามีเสรีภาพในการจะแสดงว่ารับหรือไม่รับได้ ผมไปดูในมาตราสิบสี่ ไม่มั่นใจฮะมีอยู่สามวรรค ในการทำประชามติตามมาตราสิบ ให้คณะกรรมการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญ และสาระสำคัญของร่างธรรมนูญโดยสรุป ที่ได้รับจากประธานรัฐสภาตามมาตราสิบวรรคสอง ให้ประชาชน ทราบโดยทั่วไป บังเอิญว่า ไม่วรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสาม ผมจึงเป็นห่วงเป็นใย ท่านประธานครับว่า กลัวว่าจะให้แต่คณะกรรมการ เผยแพร่ได้ ยังไม่มีข้อไหนเห็นว่าประชาชนถ้าเขารับรู้เขาแสดงความเห็นเห็นด้วยไม่เห็นด้วย เขาทำได้ไหมอันนี้ผมต้องถามคณะรัฐบาล อย่าให้เขา งุบงิบงุบงิบเรารับมา เพราะการแก้รัฐธรรมนูญนั้นบางทีมันไม่สมบูรณ์เขาก็มีสิทธิ์ไม่รับในบางส่วน ที่เขียนมาเนี่ยผมดูแล้วก็ให้เผยแพร่ไม่ได้พูดถึงประชาชนพูดถึงแต่ว่าคณะกรรมการเท่านั้น ผมจึงเป็นห่วงเป็นใยว่า ถ้าเกิด ประชาชนเขารับไปแล้วเขาอยากแสดงความคิดเห็น เปิดเวที ว่าเห็นด้วยมาตรานั้นมาตรานี้ ในหลายมาตราที่เราเปิดมาตามมาตราแก้หนึ่ง สองร้อยห้าสิบหกเนี่ย เขาสามารถกระทำได้ไหม เพราะ ในวรรคสามก็บอกว่าจัดทำเผยแพร่ข้อมูลตามวรรคหนึ่ง ต้องไม่มีลักษณะเป็นการชี้นำ หรือ ให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบกับเรื่องที่จะทำประชามตินั้น คือคล้ายๆว่าไม่ให้แสดงความเห็นว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะครับ ผมกลัวว่าประชาชนจะติดคุก ในการแสดงความเห็นเพราะที่ผ่านมา ประชาชนหลายคนติดคุกครับ เนื่องจากไม่รับ พี่น้องบ้านผมสกลนครภาคอีสานตอนบนเนี่ยนครพนมอุดร เขาก็ไม่รับรัฐธรรมนูญปีหกสิบ พอเขาเปิดเวทีขึ้นมา ถูกจับกุมอันนี้ผมไม่อยากให้เห็นในประชามติฉบับนี้ เพราะเขียนไว้ไม่ชัดเจนโดยเฉพาะมาตราสิบสี่นี่แหละหรือท่านจะมีคำตอบเป็นอื่นผมก็อยากฟังนะท่านประธานครับ ผมจึงกราบเรียนว่า ถ้า เราทำประชาให้เขาทำประชามติให้อำนาจประชาชนแล้วผมอยากเห็นประชาชนแสดงความคิดเห็นได้ โดยไม่ผิดกฎหมายผมกราบเรียนเพียงเท่านี้ก็ได้ขอบคุณครับ